Thai music อ้าว อะไรเอ่ย มีอะไรอีก Thai music ไทยอะไรอีก Thai song อะไรอีก ฮะ เอาละ นะ เพราะฉะนั้นเรามาตอบคำถามกันดีกว่า What is Thai game? What is Thai game? คะ การเล่นชนิดนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย คะ Thai game. What is the name of Thai game? What is the name? Name แปลว่าอะไร ชื่อ of Thai game. ม้าก้านกล้วยนะจดคำศัพท์ไปก่อนดีไหมคะ เอาเขียนคำถามลงไปก่อน Please write what is Thai game? อ่านครูได้ยินเสียงคุยตลอดเลย แสดงว่านักเรียนจด ทันแล้วใช่ไหมคะ What is Thai game? จดคำถามไว้หนึ่งคำถาม What is Thai game? การละเล่นไทยมีอะไรบ้าง วันนี้ครูจะให้นักเรียนได้ รู้จักการละเล่นไทยๆของเรา ซึ่งคุณครูจะบูรณาการกับคุณครูธัญนันท์นะเพราะคุณครูธัญนันท์ได้ให้นักเรียน เรียนรู้ไปบ้างแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อดูรูปนะจะสื่อออกมานะเป็นเขียนทับศัพท์ได้เลยนะคะ เพราะว่าคำทับศัพท์นี้ นะเราก็จะ อ่านได้ตรงตัวเลยนะคะ What is Thai game? จดคำศัพท์แล้วก็ translate in Thai แปลภาษาไทยด้วย M A ม้า K A N การ K L U A Y กล้วย ม้า การกล้วย เขียนคำศัพท์ลงไปแล้วแปลความหมายเป็นภาษาไทย ม้าก้านกล้วย is Thai game. Can you play? เล่นได้ไหม ยากไหมลูก ไม่ยากเลยเป็นการละเล่นที่เรานำ สิ่งแวดนำเอาทรัพยากรที่อยู่รอบๆนะตามบ้านนะซึ่งสมัยก่อนคนไทยนั้นมักจะปลูกต้น กล้วยไว้ใช่ไหมคะ ต้นกล้วยนี้มีประโยชน์มากไม่ว่าจะเป็นผลของมันก็นำมารับประทานมาเลี้ยงน้องมาเลี้ยงเด็กอ่อนใช่ไหมคะ ใบตองเอามาทำอะไรลูก ขนมห่อขนมต้นกล้วย ต้นกล้วยเอามาเล่น สมัยก่อนเขาจะเอามาเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงสัตว์เอามาให้หมูเอาไปโขลกให้มันแหลกแล้วก็เอาไปใส่ลำใส่อะไรพวกนี้ไปเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะเขาก็จึงปลูกกล้วยกันนะเด็กๆก็จะนำ เอาก้านของมันนั้นมา ทำเป็นหัวม้าใช่ไหมคะแล้วหักคอแล้วก็เอาไม้เสียบแล้วก็เล่นกันนะวิ่งแข่งกันนะม้าก้านกล้วยใครเคยเล่นแล้ว แสดงว่านักเรียนยังรู้จักอยู่นะคะยังไม่ล้าสมัยนะม้าก้านกล้วย next โอเค What is Thai game คะ กระโดดเชือกกระโดดเชือก Please write กระ K R A กระ D O D โดดเชือก C H E U A K กระโดดเชือก เขียนภาษาไทยลงไปด้วย นะถ้าเวลาทันนักเรียนเขียนให้ทันไม่ต้องคุยก็จะมีเวลาให้ เล่นเกมกันที่เตรียมมานะคะเพราะฉะนั้น คุยน้อยๆหน่อยดีไหมลูก คุยน้อยๆหน่อยจะได้ไปเร็วๆนะเขียนคำถามแค่ครั้งเดียวใช่ไหมคะ กระโดดเชือก เขียนความหมายเป็นภาษาไทยด้วยภวัตนะนพดลเป็นห่วงนะคะ Next What's Thai game รีน่าจะขึ้นต้นด้วยตัวอะไรเอ่ย สระอี อีกี่ตัว สองตัว รีรี ข้าว K H A W S A R N รีรีข้าวสารสองท่านานข้าวเปลือกเด็กน้อยตาเหลือกผ่านเอาคนข้างหลังไหว ใครเคยเล่นแล้ว นะเก่งมาก นะรีรีข้าวสาร ต้องไปหาอุปกรณ์อะไรไหม ไม่ต้องเลยนะไม่ต้องเลยใช้เอามือจับกันแล้วคนข้างหลังก็ เดินลอดใช่ไหมคะเห็นไหมได้ทั้งความสนุกสนานได้ทั้งความสามัคคีด้วย รีรีข้าวสาร next What is Thai game? Boxing boxing หรือ มวยไทย มวยไทย มีมือพันด้วยเชือกด้วยใช่ไหมคะ มีใครเป็นนักมวยบ้างในห้องนี้ ไม่มีนะ มวยไทย เจษฎารู้จักไหมคะ มวยไทย รู้จักนะ มวยไทยเขียนภาษาไทยลงไปด้วยค่ะ มวยไทย ทุกคนเขียนคำศัพท์ลงไปด้วย โอเค next What is Thai game? อะไรเอ่ยสุธี คะ เราเรียกว่าหลับตาตีหม้อการละเล่นชุดนี้ดูได้ไหม เปิดตาไม่ได้นะถ้าเปิดตาก็เดี๋ยวก็ทำไมคะเดี๋ยวก็เห็นใช่ไหมเห็นนะตีได้ถูกต้องเราก็หลับตาแล้วก็หมุนหมุนหมุนแล้วก็ไป ตีถ้าใครตีถูกต้องก็แสดงว่า ชนะไปนะหลับตาตีหม้อเป็นคำทับศัพท์เลยเพราะฉะนั้นนักเรียนฝึกด้วยนะเขียนทับศัพท์อย่างเงี้ย หลับตาตีหม้อ เอกบุรุษ Have you finished? เอกบุรุษเสร็จหรือยังครับ จดทุกคนนะคะเดี๋ยวท้ายชั่วโมงก็ส่งสมุดคุณครูด้วย โอเค next ฮะ ลูกข่าง What is Thai game? Play the top เล่นลูกข่างใครเคยเล่นแล้ว เอามือลง Play the top Play the top Play แปลว่าอะไร เล่น the top ลูกข่างเล่นลูกข่าง ลูกข่างไม้เอกหรือไม้โท ไม้เอกนะไม้โทก็กลายเป็นลูกข้าง ลูกข่างขอไข่ไม้เอกวรรณยุกต์เอกสระอางองู Play the top เล่นลูกข่าง Next อะไรเอ่ย What is Thai game? Play a kite หรือ play the kite ก็ได้ Fly a kite หรือ fly the kite ได้หมดนะ Play a kite or fly a kite or play the kite fly the kite จะใช้ a หรือใช้ a ก็ได้ นะ เล่นว่าว เล่นว่าว คำว่า fly หมายถึงมันจะต้องทำไมคะมันจะต้องลอยอยู่ในอากาศใช่ไหมคะfly นี่แปลว่าบินหรือ เพราะฉะนั้นเราใช้คำว่า fly a kite ก็ได้บางทีนักเรียนอาจจะไปเจอคำว่า fly a kite หรือบางทีอาจจะเจอคำว่า play a kite ใช้ได้ทั้งสองคำ จดไปทั้งสองคำเลย เล่นว่าวเล่นว่าว เล่นว่าวนี้จะต้องระมัดระวังอะไรเอ่ย สายไฟนะสายไฟนะคะถ้านักเรียนเล่นควรจะไปอยู่ในที่โล่งๆนะไม่ใกล้กับสายไฟเพราะมันอาจจะไปพันสายไฟได้นะถ้าพันสายไฟนักเรียนดึงได้ไหม ไม่ได้นะถ้าดึงนั้นอันตรายนะต้องปล่อยไปเลยนะคะไม่ต้องไปเสียดายเสียดายชีวิตกับเสียดายว่าเอาเสียดายอะไรลูก เอาชีวิตไว้ก่อนนะโอเค next นำกะลาที่ ขูดเอาเนื้อออกแล้ว มา มาทำให้สะอาดมาเกลาให้สะอาดแล้วก็เอาเชือกผูก เดินกะลา เดินกะลาอันนี้เป็นการ คลายกล้ามเนื้อฝ่าเท้าด้วยนะคลายจุดด้วยนะคนสมัยก่อนนี่นะเขาจะมีกลอุบายนะให้เอาฝ่าเท้านั้นไป ทำไมไปเหยียบไว้บนกะลาอันนี้จะเป็นการคลายเส้นด้วยนะเพราะว่าจุดรวม บางคนก็เอานำกะลานั้นมาไว้ด้านหลังแล้วก็นอนทับลงไปก็จะช่วยคลายเส้นได้ด้วย เดินกะลา Have you finished เดินกะลา เสร็จแล้วนะโอเค next what is it มอนซ่อนผ้า มอนซ่อนผ้า M O R N S O R N P H A มอนซ่อนผ้า นักเรียนต้องมีคำว่า e ไหม ไม่ต้องเลยนะคะแล้วมอนซ่อนผ้า มอนซ่อนผ้าตุ๊กตา อยู่ข้างหลัง ไปนู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอมอนซ่อนผ้า ไป โอเชต อะไรเอ่ย เซปักตะกร้อเซปักตะกร้อ ใครเล่นเป็นบ้าง เดี๋ยวนี้เขาก็มีนักกีฬาที่เป็นผู้หญิงด้วยใช่ไหมคะ เซปักตะกร้อ เซปักตะกร้อตะกร้อ กรอกรกรโทกรอตะกร้อ อย่าลืมเขียนคำแปลด้วย บางครั้งนักเรียนอาจจะลืมแล้วก็จะได้จำได้ นะเดี๋ยวนี้สุธีก็น่ารักจดทุกคำเลย โอเค อะไรเอ่ย การแสดงจะต้องมีกี่ฝ่าย สองฝ่ายแม่งูกับ พ่องู เรียกว่างู กินหาง โอเค Have you finished? Do you like Thai games? ชอบหรือไม่ชอบ ชอบไหมคะพิสิทธิ์ ชอบ ชอบจะตอบว่าไงเอ่ย Do you like Thai games? Yes. Yes, I do. ถ้าไม่ชอบตอบ หรือจะตอบว่า Yes, I like Thai games. No, I don't. ชอบหรือไม่ชอบ ไม่ชอบ หรือจะตอบว่า No, I don't like Thai games. โอเค เอาละวันนี้ครูก็ได้ให้นักเรียนเตรียมมาแล้วนะบางคนเตรียมที่จะออกมา เล่นหรือออกมาแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยซึ่งนักเรียนได้เตรียมกันมาแล้วมีใครบ้าง อ๋อโอเค